I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today. Falling off the edge today. I am just a man, not superhuman. I'm not superhuman.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราแล้วนะครับในรายการ Private Talk
EP ที่ 6 ตอนอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
Never be afraid of change ครับกับผมสิบเอกณพพลผานุสาสารนันท์ครับ
ครับกับผมพลทหารอัษฎายุทธรัสเซลครูครับ วันนี้ผมมีความในใจที่อยากจะมาถามน้องๆทหารใหม่ตั้งแต่
อืม
แรกที่น้องๆได้เข้ามาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายน้องๆมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงยังไง
ครูก็ว่าดีนะเราจะได้รู้ถึงความรู้สึกของน้องๆด้วยว่าน้องๆเนี่ยผ่านการฝึกกันแล้วเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย น้องเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเดี๋ยวเราเรียกน้องๆมาถามดีไหม
ครับงั้นเราไปเรียกน้องกันเลยดีกว่าครับผมพาน้องมาแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้น้องแนะนำตัวเองก่อน
อ๋อ
ครับกับผมพลทหารชัชนิตเสมอภาคครับ
วันนี้ครู อยากจะมาถามความรู้สึกของเรา เพราะว่าตัวครูเองอะได้เคยทหารใหม่มาแล้วอยากรู้ว่าความรู้สึกของเราอะ ในสัปดาห์แรกจนถึงตอนนี้ สัปดาห์สุดท้ายน้องทหารใหม่มี ความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับสำหรับผมมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจครับ ในตอนแรกของการมาฝึกทหารใหม่ครับมีความคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวครับ แต่พอมาอยู่ที่หน่วยฝึกสักพักแล้ว มีทั้งเพื่อนทั้งครูทหารใหม่ครับทำให้ผม หายคิดถึงบ้านกับครอบครัวได้ครับ ในช่วงการฝึกครับได้ฝึกท่ามือเปล่า และท่าอาวุธครับทำให้มีระเบียบวินัยมากขึ้นจากการเป็นพลเรือนครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาพบกับน้องคนต่อไปเลยครับว่าน้องคนนี้เขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับกับผมพลทหารชวลิต มินทขัดครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายครับครูเพราะทางหน่วยฝึกเขามีการให้ออกกำลังกายตอนเช้าและตอนเย็นครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าต้องใช้ร่างกายในการไปฝึกยุทธวิธี ต่างๆครับในการออกสถานีครับเข้าสถานีครับเช่นในการรบกลางวันเนี่ยครับ
อืม
ว่าต้องใช้ร่างกายทุกส่วนครับ ว่า
อืม
แต่ละสถานีต้องใช้ร่างกายครับเพราะถ้าเกิดร่างกายไม่พร้อมจะเข้าสถานีไม่ได้ครับ
แล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้น้ำหนักเราลงไปกี่โลแล้วเนี่ย
ลงไป10 กว่ากิโลครับครู
10 กว่ากิโลเลยนะอืมเรามีท่าออกกำลังกายที่เราชอบไหม
ครับ ก็มีท่าพุ่งหลังครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าได้ทั้งแขนได้ทั้งหน้าท้องแล้วก็ทั้งขาครับ
อ๋อได้ทั้งส่วนของร่างกายเลย
ใช่ครับมันจะได้ครบทุกส่วนเลยครับครู
มันมีการ test ร่างกายใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วตอน test ร่างกายในสัปดาห์แรกเรา พอมีการจับเวลาเราได้วิ่งเท่าไหร่
ในห่วงสัปดาห์แรกวิ่งได้อยู่12 นาทีครับครูในระยะทาง2 กิโลครับ
แล้วพอมาถึงจนตอนนี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วเราเปลี่ยนไปเยอะไหม
ห่วงครับ ห่วงสุดท้ายก็วิ่งได้ประมาณ8 นาทีครับในของโถงครับ
ต่างครับ
ดีขึ้นเยอะนะดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
เยอะครับครู
เอาครับมาถึงน้องคนสุดท้ายแล้วมาเรามาถามความรู้สึกกันดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเราแนะนำตัวก่อน
ครับผมพลทหารอนันดามานไทยสงฆ์นะครับสำหรับความรู้สึกของผมนะครับในห้วงการฝึกที่ผ่านมานะครับในช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับแต่เรื่องสำคัญที่ผมได้เนี่ยความสามัคคีเลยครับเพราะว่าในช่วงแรกๆของการฝึกที่ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนได้เท่าไหร่แล้วก็ความสามัคคีกับเพื่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าพอผ่านไป2 หรือ 3 อาทิตย์เนี่ยเริ่มเห็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือการเดินทางไกลนะครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยเรื่องความสามัคคีมากครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยต่างจะ ได้รับหน้าที่ที่ต้องช่วยกันนะครับเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะครับมีทั้งความสุขความทุกข์แล้วก็ความเหนื่อยความสนุกนะครับปนเปกันไปนะครับหล่อหลอมให้พวกเราเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับสำหรับครูทหารใหม่และครูนายสิบทุกคนนะครับที่ ช่วยกันนะ ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้กับทหารใหม่นะครับ ได้ร่วมกิจกรรมนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยรักใคร่กันมากขึ้นแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นนะครับและสำหรับน้องๆทหารใหม่ที่จะเข้ามาในผลัดหน้าหรือผลัดต่อๆไปนะครับก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าการเป็นทหารเนี่ยให้อะไรได้มากกว่าที่คิดนะครับ
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง
Shouts to all my lost
Boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys.
Remember the moment you left me alone and broke every promise you ever made. I was an ocean, lost in the open, nothing could take the pain away. So you can throw me to the wall. Tomorrow I will come back, leader of the whole pack. Beat me black and blue. Every word will shape me, every scar will build my throne. The sticks and the stones that you used to throw have built me an empire, so don't even try to cry me a river, 'cause I forgive you. You are the reason I still fight. So you can throw me to the wall. Tomorrow I will come back, leader of the whole pack. Beat me black and blue. Every word will shape me, every scar will build my throne. So you can throw me to the wall. Tomorrow I will come back, leader of the whole pack. Beat me black and blue. Every word will shape me, every scar will build
พอเริ่มยิงปุ๊บไอ้พวกนี้ต้องหยุดยิงแล้ว เข้าใจป่ะ ถ้าไม่หยุดยิงไอ้พวกนี้ตาย โอเคป่ะ
I'll leave you choking on every word you left unspoken. Rebuild all that you've broken, and now you know. I'll leave you choking on every word you left unspoken.
Rebuild all that you've broken. And now you know everyone will shape me. Every scar will build my throne. So you can throw me.
หลังจากผ่านการฝึก ตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้าย เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านของน้อง ๆ ทหารใหม่ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ รวมถึงความสามัคคีที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ฝ่าฟันอุปสรรคต่าง ๆ จนผ่านการฝึกมาได้ด้วยดี ที่สำคัญพวกเราไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขอบคุณครับ